อันนี้อ่านว่าอะไรนะแม่
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรามาทำ ขนมจีนน้ำยาป่า ปลาทูลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราตำกระชายกัน
นะแม่
ตำแค่บุบบุบ ขนมจีน สายย่อ จะพอบุบบุบไม่ เขาเอิ้นว่าขนมจีนสายย่อ ทำกินรวดเร็วทันใจ แล้วพริกแกง ใส่พริกแกงเข้าไป เนื้อปลาทูที่เราเตรียมไว้แกะเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไป โขลกให้เข้ากัน
แม่มีอะไรให้ช่วยเรียกนะคะ
ไปหัดอ่านหนังสือเถอะลูก
วันนี้อ่านต่อแล้วว่า ซ้อมเหมือนกันไง วันนี้อ่านต่อ
ได้แล้ว ตั้งน้ำเดือดแล้วตั้งแม่ตักน้ำมาทิ้งไว้เดือดแล้ว นี่เราก็จะเอา เครื่องแกงที่เราตำไว้ลง อันนี้บ้านๆคนอีสานจะรู้กัน แดดดีดี ลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้ใส่ไป พริกที่เราเตรียมไว้เทลงไป
นี่จ้า
ปรุงน้ำปลานิดนึง น้ำปลาร้าตามชอบ เกลือหน่อยนึง ผงนัว ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย สูตรแม่ใส่น้ำตาลนิดนึง สูตรใครสูตรมัน สูตรอีฉันต่างหาก คน หอม หอมกระชาย ก็เคี่ยวให้มันได้ที่สักพักหนึ่งอะ ให้น้ำมันลดลงนิดนึง เคี่ยวจนน้ำมันแห้งลงนิดนึง จะได้เข้าเนื้อ ชิมก่อนเด้อ อร่อย เคี่ยวให้มันน้ำมันลดลงนิดนึง มันได้ที่ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ต้นหอม ได้ที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ แดดบดหน้ามืดเลยกู แดดดีมาก ใส่ต้นหอมไปจ้ะ โอเค ปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จแล้ว น้ำยาป่าปลาทูลูกชิ้น ยาขนมจีน วันนี้ขาดตีนไก่ ไปจ้า เดี๋ยวแม่ไปตักจัดใส่น้องกินก่อน ใส่จานกะหล่ำ ถั่วงอก เส้นขนมจีน แม่ซื้อแบบ เอาอันเล็กมา ใส่ไป น้องก็จะทานไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ <coughs> เอาน้ำราด ต้นหอมให้น้องต้นหนึ่ง น้องชอบกินต้นหอม ชอบกินผัก เสร็จแล้ว ขนมจีนเราเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว ไปจ้า ไปเสิร์ฟได้เลยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แซ่บๆ